สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อน ความภาคภูมิใจลิซ่า BLACKPINK ประกาศข่าวดีล่าสุดทำเฮทั่วโลก ปังไม่หยุดฉุดไม่อยู่จริงๆครับสำหรับลิซ่าลลิษามโนบาล เพราะเมื่อล่าสุดมีรายงานว่าลลิซ่าเพลงสุดฮิตจากลิซ่าวง BLACKPINK สร้างประวัติศาสตร์ใหม่อีกครั้งด้วยเพลงนี้กลายเป็นเพลงศิลปินหญิงที่ครองอันดับหนึ่งบนชาร์ต iTunes ทั่วประเทศต่างๆทั่วโลกได้มากที่สุด โดยเมื่อคืนที่ผ่านมาเพลงนี้สามารถครองอันดับหนึ่งบนชาร์ต iTunes ของประเทศคีร์กิสถานได้สำเร็จกลายเป็นประเทศที่ 103 ที่สามารถพิชิตได้ทำให้ลลิซ่าแซงหน้าเพลง Hello และ Easy on Me ของ Adele ที่เคยครองสถิติที่ 102 ประเทศ ท่านผู้ชมล่ะครับ มีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ .com ขอบคุณครับ